ทุกคนมันเจ็บหน้าท้องเด้ มันเรื่องเล่นๆ นะคะ เนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ นะเนี่ย ถ้าแม่นอันนะ ถ้าแม่นยายบลเฮ็ดสุดตัวนะ สาธิตว่าทำสุดตัวเนาะ สิโงมาจั่งซี้แม่นบ่ทุกคน ซี้แม่นบ่ โอ้ย มันบ่ได้พอ 30 ครั้งดอก มันเจ็บหมดเลยนี่ นี่หน้าท้องแถวนี้มันจะเจ็บหมดเลย โอ้ย พี่น้องป้องปาย ยายบลก็ค่อยเฮ็ดมื้อละหน่อย คือพ้อยามใดก็มาเฮ็ด แต่ว่าโยก คือเราโยกไม่สุดตัว โยกไม่สุดตัวนี่ คันโยกสุดตัวบ่ได้ ตาย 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 ตายเลยนะ ยายบลตั้งกล้องไว้ทางสูงเด้อทุกคน เพราะว่าตั้งข้างๆ บ่ได้ บ่มีที่ตั้ง มันสิเซาเจ็บบ่พี่น้อง เซาเจ็บหน้าท้องบ่ ยายบลก็บ่รู้คือกันว่าคนที่เขาเฮ็ดอะ คนที่เขาเฮ็ดประจำอะ มันจะเซาเจ็บหน้าท้องบ่ <laughs> พี่น้อง ยายบลบอกแล้วว่ามันเจ็บหน้าท้องแฮง แม่นจะเฮ็ดช่วงที่ว่าเฮากินข้าวแล้วหรือบ่กินข้าวแล้ว หรือท้องว่างบ่ว่างก็ซ่าง สิบอกได้เลยว่า เนี่ยทุกคน ยายบลขอโชว์นิดนึงนะคะ เนี่ย ถามว่ามันอาจจะได้กล้ามท้องเนาะ นี่มันสิไปเฮ็ดแนวกินข้าวอยู่ แต่ว่า เนี่ยพี่น้อง เนี่ยมันเริ่มจะ ยายบลเฮ็ดอยู่บ่กี่มื้อนี่ มันเริ่มจะมีร้อนเพราะว่า หน้าท้องยายบลน่ะ ขึ้นว่าจั่งใด ตอนที่ยายบลไปเที่ยวแม่นบ่ อันนี้คือเป็นท้องปกติยายบลยังบ่ได้กินข้าวกินแต่อาหารเช้าปกติแม่นบ่ บัดนี้นี่หน้าท้องตรงเนี้ยเรามันเริ่มออก มันเริ่มออกใช่ไหมอันนี้บ่แม่นโซ่ บ่ว่าโซ่หยังดอกทุกคน นี่มันเริ่มมีไขมันตรงเนี่ยใช่ไหมเนี่ย มันมีไขมันอยู่ตรง ใต้สะดือ บัดนี้ถ้าเฮาบริหารตรงนี้ได้ใช่ไหม มันก็จะหน้าท้องเฮามันก็จะแบนแล้วก็มันจะมีซีแพคอยู่ในบริเวณแบบนี้ คือเหมือนว่าไม่มีไส้อ่ะ เออมันไม่มีไส้อ่ะ ให้เละทุกคน เบิ่งเบิ่งยายบลจะ เดี๋ยวลองหันทางนี้ให้เบิ่ง ก็คือ ก็บ่รู้กันอ่ะ ก็ประมาณแบบว่า นี่มันบ่ไหวอีหลีมันเจ็บทุกคนมันเจ็บ มันเจ็บหน้าท้องมันเจ็บบริเวณนี้เลยเจ็บมาก เห็นปะเขาเจ็บ ก็จะบอกบ่รู้คือกันว่าคนอื่นเขาเฮ็ดอ่ะเขาเจ็บคือเฮาบ่ คือมันเจ็บอ่ะ เนี่ย ขนาดเฮ็ดบ่สุดนะแค่โยกแค่นี้นะนี่ทุกคน ผู้ใดว่ามันบ่เจ็บก็เอามาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ยายบลว่ามันบ่ใช่เลยแหล้ว เจ็บมาก กล้ามท้องขึ้นนะมันเบ่งอ่ะเออ ก็ดูในคลิปวิดีโออยู่นะว่าเขาก็ทำแบบนี้แหละเออ เขาก็ทำแบบนี้แหละแต่ว่ามันต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลา กว่าหน้าท้องเราจะแบนหรือได้สี่แพ็คอะ โอ้ย มันธรรมดาเลยทุกคน เนี่ยแค่ทำอย่างนี้อ่ะโอ้ยเฮ็ดจังนั้นกะสิ มันก็สิได้ผลอยู่บ่ หน้าท้องก็สิแบนอยู่บ่ หรือซิกแพคท้องก็สิขึ้นอยู่บ่ เจ้าลองไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้องโอ้ยบนบ่ไหวคือกันนะ เนี่ยขนาดยังไม่ได้กินข้าวนะยังเจ็บขนาดนี้ มันบ่แม่นส่ำนี้ <laughs> มันบ่แม่นส่ำใดส่ำหนึ่งเด้เห็นบ่ โอ้ย เดี๋ยวนี้บนยังใส่ชุดออกกำลังกายบ่ได้ดอกเพราะว่า มันยังไม่ยุบ ก็บ่รู้กันว่า <laughs> เอาเสียจังได๋มันจังสิยุบจริงๆแล้วตัวยายบนไม่ได้ใหญ่นะคะไม่ได้ใหญ่แต่ว่าตอนนี้คือเรามีหน้าท้องไง เรามีหน้าท้องเนี่ยเห็นบ่ไขมันอะไขมันส่วนเกินมันเริ่มจะมีอะ จะไปใส่ชุดว่ายน้ำจะไปใส่ชุดบิกินี่ลงทะเลเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออมันบ่ได้เนี่ยเห็นไหม มันเป็นรันเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่นะตัวยายบลไม่ได้อ้วนนะทุกคนแต่ แต่ว่ามันมีหน้าท้องเขาเรียกว่าไขมันส่วนเกินเนาะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือโชว์ให้ดูเลย อันนี้คือการนั่งนะแต่ว่าถ้าเรายืนอ่ะมันจะไม่เห็น ถ้าเขายืนใช่ไหมถ้าเขายืนมันก็ไม่เห็นใช่ไหมมันก็จะเห็นนิดหนึ่งนี่แค่นั้นอันนี้คือหัวมุมแล้วนี่หัวมุมแล้วก็จะเห็นอยู่นิดหน่อยนี่มันน่าเกลียดเนี่ยมันน่าเกลียดยายบนอยากได้เหมือนเมื่อก่อนไงตอนที่ยายบนไปเล่นทะเลเห็นบ่ไปเล่นทะเลอ่ะไม่มีเลยไม่มีตรงนี้เลยนะไม่มีเลยแต่ทีเนี้ยมันมีพอมันมีปุ๊บทำยังไงเราก็อยากเอามันออกเขาก็อยากเอามันออกแต่มันทรมานติล่ะเขาเสียเอาแบบใดคือเราไม่กินยาลดความอ้วนแบบจะไม่กินยาลดความอ้วนแต่เราจะออกแบบบริหารเอาสินะแลนบอกแลนมันยุบอยู่บอกแลนมันบ่ยุบนะหน้าท้องอ่ะมันไม่ยุบนะแลนก็อาจจะได้บริหารทุกสัดส่วนในร่างกายใช่ไหมแต่หน้าท้องมันไม่ยุบนะหรือยังไงเราจะมีตัวจานหมุนเนาะตัวจานหมุนเอวรอบเอวที่มันเวียงอ่ะอันเนี้ยขั้นผู้ใดบาบ่เจ็บหน้าท้องอ่ะก็ลองสั่งหรอกเอามาเฮ็ดเบิ่งคือยายบนเบิ่งเด้อยายบนเฮ็ดถือวิธีบ่แนะนำเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันเจ็บโอ้ยยายบนต้องยกหัวเจ้าของมันเจ็บเอาละพ่อคือพ่อยำไหนก็เฮ็ดแต่เราก็ไม่ได้ทำแบบว่าทั้งวันนะอุปกรณ์ตัวนี้คือประกอบแล้วนะก็เป็นล้ออันนี้ของเราเนี่ยจะมีลักษณะล้อแบบนี้นะคะตรงนี้เป็นที่ร่องข้อศอกโอ้ยไม่ไหวเดี๋ยวผมไปหาเห็ดแนวกินก็มันออกกำลังกายออกกำลังกายจะมีแนวกินเนี่ยพี่น้องเจ็บมากเนี่ยแต่ผมก็สังเกตบางอยู่ว่าก็มันก็รัดเข้าอยู่นะถามว่ามันนั่นไหมมันก็รัดเข้าอยู่มันก็บ่ยุ่ยมากเกินไปแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนที่บนไม่มีเลยหน้าท้องนี่แบนแต่แบนแต่ทุกคนแต่ตอนเนี้ยพอเราอายุเยอะแล้วใช่ไหมยายบนคิดว่าถ้าไปใส่ชุดบิกินี่เหมือนเมื่อก่อนนะชุดว่ายน้ำเหมือนเมื่อก่อนนะเนี่ยมันสิน่าเกลียดไงคือมันจะตรงเนี้ยมันจะมาปกมันสิมาปกหัวสูงบิกินี่ <laughs> มันก็สิบ่เป็นตะเบิงนั่นเห็นบ่ทุกคนมันเป็นลานอยู่นะมันเป็นลาน เนี่ย ถ้าเขากินข้าวของเสียมันก็จะป่องเห็นไหมมันก็จะ นี่มันก็จะออกแบบนี้ แล้วก็ที่เขาไว้ญี่ปุ่นอ่ะพุงก็ออกอ่ะ มันไม่ใช่พุงนะทุกคน อันนี้มันเป็นไขมันส่วนเกินเนี่ยไขมันส่วนเกิน ถ้าพุงมันสิอุยูสิเกิดลงพุงลงพุงอ้วนลงพุง แต่ผู้หญิงเรามันคงไม่ขนาดนั้นเนาะ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้เห็นไหมเป็นลาน เดี๋ยวบนจะเอาออก ต้องไปกินพวกอะไรไฟเบอร์เหรอไฟเบอร์มันไม่ได้ผล ไม่มีไม่มีไม่มีทุกคนเราต้องออกกำลังกายนี่แหละที่จะดีที่สุดก็คือออกกำลังกายนี่แหละโอ้ยบ่ไปเฮ็ดแนวกินกันทุกคนเอาทำนี่ล่ะ